ด้วยเนื่องด้วยว่าทุนเดิมของตัวเองเนี่ยเป็นอาจารย์ทางด้านอาชญาวิทยา แล้วก็ได้ได้รับการแต่งตั้งเป็น อนุกรรมาธิการวิสามัญในการแก้ไขปัญหา ล่วงละเมิดทางเพศ และก็ข่มขืนกระทำชำเราของสภาผู้แทนราษฎรเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในช่วงนั้นเนี่ยเมื่อได้รับแต่งตั้งเรื่องนี้มาค่ะ ก็เลยมาศึกษามาดูรายละเอียดเรื่องของปัญหาข่มขืนกระทำชำเรา และที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งก็ได้มีโอกาสค่ะ เป็นกรรมการของมูลนิธิปวีณา หงสกุลเพื่อเด็กและสตรี จึงเห็นสถิติพวกนี้ผ่านตามาทุกวันเลยค่ะ ก็เลยมองว่า เอ๊ะ กระบวนการการแก้ไข ในส่วนที่ได้ศึกษาในกรรมการกรรมาธิการวิสามัญเนี่ย การแก้ไขมีนะคะ การแก้ไขเนี่ยมีเยอะ แต่ละหน่วยงานก็มีวิธีการแก้ไขของเขา แต่วิธีการป้องกันที่เป็นรูปธรรมอ่ะ ไม่มีเลยค่ะ น้อยมากๆ ทั้งๆที่สิ่งที่เกิดก็เลยโฟกัสตรงมาว่า เอ๊ะ ทำยังไงเราถึงป้องกันเรื่องนี้ได้ แล้วสิ่งที่สะท้อนใจมากที่สุดในปี หกสาม ที่เจอจากสถิติของมูลนิธิปวีณานะคะ ก็คือเด็กอะค่ะ แปด เดือน ถูกข่มขืน แล้วแบบโอ้ มัน มันฟังแล้วเจ็บปวด เราเป็นผู้หญิง เราเป็นแม่ แล้วโอ้โห แบบมันเจ็บปวด แล้วก็เด็กที่อายุ หนึ่ง ขวบกับ เจ็ด เดือน ถูกล่วงละเมิดทางเพศอีก เป็นเคสต่อมา คือ สอง เดือนนี่ติดเลยค่ะ แปด เดือนกับ หนึ่ง ขวบ สาม เดือน ก็เลยรู้สึกมัน มันแรง มันแรง แล้วยิ่งพอได้เป็นกรรมาธิการตัวนี้ค่ะ ก็เลยศึกษาลึกขึ้นลึกขึ้น จนรู้เลยค่ะว่าปัญหาการข่มขืน ปัญหาอาชญากรรมทางเพศ ไม่ใช่ปรากฏที่ประเทศไทยประเทศเดียว สถิติทั่วโลกอ่ะ เยอะมากเลยนะคะ อย่างในเอเชียค่ะ เรารู้เลยค่ะว่าความรุนแรงโดยเฉพาะเรื่องบูลลี่เนี่ย เกิดขึ้นที่ญี่ปุ่น ประเทศไทยอะค่ะ เรื่องบูลลี่ เรื่องรุนแรงอะ เป็นที่สอง แต่ในส่วนหนึ่งถ้าเรื่องของปัญหาทางเพศ เราคือหนึ่งในอาเซียนนะคะ ณ วันนี้ และที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งอะค่ะ ก็คือว่า ในทุกๆหนึ่งนาที ผู้หญิงทั่วโลกถูกข่มขืนค่ะ ถึงสามคน พอศึกษาไปลึกๆ มันจะมีองค์กรค่ะ เป็น organization ที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาอาชญากรรมทางเพศ แล้วก็ detect เกี่ยวกับเรื่องของข่มขืน ประเทศที่เป็นสิบอันดับของการข่มขืน หนึ่งในนั้นก็คืออินเดีย และกลุ่มของประเทศที่อยู่ในแอฟริกาและอเมริกาใต้ เพราะฉะนั้นการเดินทางของนักท่องเที่ยวอะค่ะ ถ้าเราเห็นว่าประเทศเหล่านั้นเนี่ย เป็นประเทศที่อาจจะสวยงามนะคะ ในเชิง ในเชิงภูมิศาสตร์ ในเชิงสถานที่ แต่อย่าลืมถึงความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินและเพศด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งค่ะ
อืมและแอปพลิเคชันนี้ค่ะเรามาทำตั้งแต่ปลายปีถึงตอนนี้มี
ด้วยความที่ เอ่อ เป็นกรรมาธิการตรงนั้น
รับ
จึงทำสรุปอะค่ะ ออกมาในเรื่องของผลของรายงาน รายงาน การศึกษาของกรรมาธิการชุดนี้ แล้วก็ได้ยื่นมติผ่านสภาผู้แทนราษฎรผ่านสภานะคะ โดยผ่านทางท่านชวนหลีกภัยในสมัยนั้น ซึ่งผ่านในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เมื่อผ่านแล้วเนี่ยก็มีการรับเรื่องนี้ขึ้นมาให้กับหน่วยงานต่างๆได้ออกระเบียบข้อบังคับ อย่างเช่นกระทรวงพม.ก็จะดูแลเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัว
ค่ะ
นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของบางส่วนของชุมชน แล้วก็ในส่วนของโรงเรียนก็จะมีเรื่องของการหารือในการดูแลเกี่ยวกับการเกิดเหตุ ซึ่งจะเป็นก่อนเกิดเหตุ ระหว่างเกิดเหตุ และหลังเกิดเหตุ กระทรวงยุติธรรมได้พัฒนาและออกกฎหมายค่ะ เรื่องของการกระทำความผิดซ้ำ ซึ่งกฎหมายเนี่ยออกแล้วเมื่อ เมื่อต้นปี หกหก เนี่ยแหละค่ะ แล้วก็จากนั้นอีก
ค่ะ
สาม เดือนก็ประกาศใช้กฎหมายตัวนี้ที่เกี่ยวกับความรุนแรงก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
อืม
อีกส่วนหนึ่งก็คือตอนนี้เราพยายามที่จะรณรงค์เข้าสู่ เอ่อ กระทรวงของพม.ซึ่งท่านก็จะมีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง และเราจะนำเครื่องมือตัวนี้
ค่ะ
ใส่มือของเครือข่ายเพื่อให้ไปใช้ในครอบครัวในชุมชนต่อไป ส่วนทางโรงเรียนเราก็ได้โอกาสอันดีค่ะ ที่เราเนี่ยได้ประสานโรงเรียนแล้วมีโรงเรียนที่ขออยากจะร่วมเข้ามาทดลองกับเครื่องมือ
ค่ะ
เอ่อ ซึ่งการทดลองกับเครื่องมือตัวนี้ที่เรากำลังทำเนี่ย
ค่ะ
จะเป็นบอร์ดเกม
อืม
จะเป็นบอร์ดเกม แล้วทั้งหมดทั้งหมดอะค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเราจะใส่ไว้ในแอปพลิเคชัน BeBrave สุดท้ายค่ะ
เอ่อการเข้าไปใช้อะค่ะมัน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 มีข้างในมันจะมีอะไรที่เราจะช่วยป้องกันหรือว่า
การเข้าไป การเข้าไปนะคะ ต้องนำเรียนอย่างนี้ก่อนค่ะว่าแอปพลิเคชันตัวนี้เรา เราใน iOS กับ Android อะค่ะ เราสามารถโหลดได้จาก Play Store แล้วก็ App Store ซึ่งหน้าเว็บของเราจะเป็นสีเขียวนะคะ เขียวตองอ่อนเนี่ยค่ะ อยู่ตรงนี้ ซึ่งก็จะตรงกับสีอันนี้นะคะ
อืมมีความ
นะคะ ตรงนี้นะคะ อยู่ตรงนี้ แล้วเรากดเข้าไป ก็จะมีรายละเอียดต่างๆ นะ มี Home เห็นไหมคะ พอเราเข้าไปเสร็จ มันก็จะมีเรื่องของวิดีโอค่ะ เป็นวิดีโอนะคะ แล้วในวิดีโอเนี่ยก็จะมีรายละเอียดของ motion graphic ต่างๆ ให้เราเห็น นี่ค่ะ กดเข้าไป motion graphic จะมีทั้งหมด หก ชุด จะเป็นชุดของครอบครัวโรงเรียนชุมชน กฎหมายนะคะ กฎหมายจะมี สอง ชุดเลยค่ะ กฎหมายเนี่ยก็จะไล่เรียงง่ายๆ ใช้ภาษาง่ายๆ
ค่ะ
คุณกระทำความผิดทางเพศ คุณจะได้รับผลกระทบอะไรบ้าง อันนี้จะง่ายๆเลยค่ะ นอกจากนั้นแล้วค่ะ ในแต่ละโหมดนะคะ ก็จะมีอีกส่วนหนึ่งนะคะ ที่เราเรียกเป็น Fake Call เนี่ยส่วนเอ่อขอโทษค่ะ อันนี้จะเป็นเรื่องของเบอร์โทรศัพท์ที่เราสามารถที่จะ detect แล้วแอดมินเราอ่ะก็สามารถบรรจุเบอร์โทรศัพท์ต่างๆ เข้าไปในระบบให้ได้ด้วย อย่างเช่น ถ้าเราอยู่ในท้องถิ่นเราสามารถที่จะกดดูเบอร์โทรศัพท์ต่างๆได้ แล้วก็ถ้าเราอยู่ในกรุงเทพมันก็จะมีเบอร์โทรหลาย ๆ ตัวที่จะส่งผ่านไปถึง ตอนนี้ยังไม่ real time ในอนาคตถ้าเราเอ่อถ้าเราเราเราคุยกับทางท่านท่านสุรเชษฐ์ในเรื่องของ Safety Zone เอามาใช้ประโยชน์กับสถานีตำรวจในกรุงเทพอะค่ะ ที่ในบชนเนี่ย เราก็จะได้เครือข่ายตรงนี้ที่จะสามารถ detect ได้เป็น real time ได้นะคะ ในอนาคตเราก็จะพัฒนาตัวนี้ออกไป เราจะมี Safety Map Safety Map นะคะ อันนี้คือ Safety Map นี่ค่ะ Safety Map เนี่ย อันนี้เป็น Safety Map Safety Map จะเป็น real time ตอนนี้ของเราเปิด real time อยู่ณขณะนี้ เราจะกด เอส โอ เอส เห็นไหมคะ เขาจะไปที่เบอร์โทรศัพท์ แต่อันนี้เราต้องเข้าในระบบสมัครเป็นสมาชิก ไม่ใช่สมาชิกค่ะ ลงทะเบียนค่ะ พอเข้าระบบลงทะเบียนเสร็จแล้ว พอเรากด เอส โอ เอส เขาจะไปเบอร์โทรศัพท์ที่เราเนี่ยจดแจ้งเอาไว้ อาจจะเป็นเบอร์ของเพื่อน ถ้าไปเบอร์คุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะตกใจ ไปเบอร์เพื่อน ไปเบอร์ครูนะคะ ในอนาคตอันนี้แหละค่ะ คือสิ่งที่จะลิงก์กับสถานีตำรวจ ภายในระยะเวลาห้าเอ่อในระยะทาง ห้า กิโลเมตร ที่เราสามารถลิงก์ได้นะคะ
อ๋อแต่ของมันไม่
เนี่ย แล้วเราก็ส่งข้อความ
อืม
ถ้าเกิดอะไรขึ้นเรากด เอส โอ เอส
ค่ะ
มันจะวิ่งถามว่ากดข้อความ
อ๋อ
อันนี้ไม่เสียเงินนะคะ <laughs> ตอนนี้ระบบของเราเนี่ย cover ตรงนี้ไม่เสียเงิน เราจะพยายามขอระบบตัวนี้ไม่ไม่ต้องเสียเงิน อย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ส่งข้อข้อความไปผู้ที่ติดต่อ เราก็กดโอเค แสดงว่าเขารู้แล้วว่าเราอะอยู่ตรงไหนนะคะ พอเขารู้ว่าเราอยู่ตรงไหนเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ นี่เขาก็จะเขียนโรงแรมหาดใหญ่ อย่างเงี้ยค่ะ อืมนี่นะคะ เดี๋ยวให้ดู เนี่ยค่ะ คริสตัลหาดใหญ่ เนี่ยเราอยู่ตรงเนี้ย จุดสีแดง
อ๋ออ๋อเห็นชัดเลย
เนี่ยเราอยู่ตรงเนี้ย ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเราไปตรงไหน ถ้ามันมีสัญญาณ Wi-Fi
ค่ะ
กดมันก็ detect แล้วเขาก็จะรู้ว่า อ๋อ เราอยู่ตรงนี้นะ อันนี้ก็คือประโยชน์อย่างนึง จริง ๆ อันนี้มันเป็น concept ที่เราเรียกว่า Hotspot Crime ด้วยความที่พื้นฐานเป็นด้านด้านอาชญาวิทยาค่ะ เราจึงเอาแผนที่อาชญากรรมเนี่ย จุด จุด เอ่อเขาเรียกว่าจุดระมัดระวังภัยใน concept ของต่างประเทศอะเข้ามาใช้ เวลาเราไปต่างประเทศอะค่ะ ถ้าเราสังเกตดูเวลาเราเข้าต่างประเทศเนี่ย จะมีในหลาย ๆ เมือง ในในอเมริกา ถ้าเราไปนิวยอร์กอะไรพวกเนี้ย เขาก็จะให้เราอะสแกน
อืม
แล้วถ้าเราสแกนนะคะ แล้วเกิดว่ามีเหตุอะไรเนี่ย เรากด มันจะขึ้นเป็น hotspot ค่ะ ให้เราเห็นว่า เออ อันนี้มันมีเรื่องทรัพย์ มีเรื่องเพศ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันเนี้ยก็จะเป็น concept เดียวกัน อีกอันนึงสำหรับส่วนนี้ก็คือว่า เราสามารถที่จะเอาจุดต่างๆเหล่านี้ ส่งให้สถานีตำรวจ ให้ตำรวจเนี่ย เอ่อ ดำเนินการศูนย์สองก็คือออกไปตรวจ
ค่ะ
ในสถานที่ต่างๆเหล่านี้ที่เป็นจุดเสี่ยงต่างๆได้เหมือนกัน ตำรวจสามารถทำแผนที่เรียกว่า Crime Analysis สำหรับการป้องกันอาชญากรรมในอนาคตได้
อืม
เหมือนกับเราไปเจอในกรุงเทพถนนเปี่ยวสิบจุด อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เราก็ดึงข้อมูลจากตรงนี้มาใช้ได้เลย ค่ะ
แล้วมีการตอบคำถามอะไรคะ
ในนี้เราเฟสนี้เรากำลังพัฒนาแชทบอทค่ะ
อ๋อ
เพราะแชทบอทเนี่ยมันจะต้องนั่งอยู่หน้าจอ เพราะว่ามันจะต้องมีแอดมินนั่งอยู่ค่ะ
หาคนแอดมินนั่ง
แต่ถ้าแชทบอทที่ดีๆอ่ะ มันจะไม่มี ไม่มี เอ่อ แอดมินก็ได้ เพราะว่าเราจะใช้สถิติจากการที่บอทเนี่ย
อืม
สนทนาแล้วก็ขึ้นคำถามให้เขาเลย ใช้ ใช้งบประมาณในการพัฒนาสูง สูงเหมือนกันค่ะ อันเนี้ยนะคะ แต่ตอนนี้เรา เราพยายามทำให้ได้ เท่านี้ในการพัฒนาในเบื้องต้น เพราะอย่างน้อยมันก็จะทำให้เกิดความอุ่นใจว่ามีอะไรที่คอย detect เหมือนกัน อย่างเงี้ยค่ะ เราจะมี safety map เราจะมี fake call อีกทีเราก็จะมี fake call fake call เนี่ยจะเป็นส่วนของการโทรไปหลอก เหมือนเราอยู่บนรถตู้ที่เขาบอกว่ามีเหตุ ก็จะเป็น fake call กด
อ๋อ
มีเหมือนกัน เดี๋ยวนะคะ fake call ต้องตั้งเวลาค่ะ เราตั้งไว้ ห้า วิ สิบ วิ อย่างเงี้ย อันนี้คือเสียง คือเสียงเรียกของโทรศัพท์เราด้วย เป็น fake call mode
เพื่อที่ให้เขาจะกลัว
เขา เขาจะได้รู้สึกว่ามีใครโทรมาหา
คนจะอ๋
อ๋อ
จริงๆแล้ว
อ
อื
<chuckles> หลอกกับรถตู้
ม
หรืออะไรที่เราดูแล้ว
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
จะเสี่ยงกับเราอ๋อ
หรือว่าแท็กซี่ที่เราขึ้นแล้วแบบว่า เฮ้ย มันพูดจาอะไร
ดูไม่ปลอดภัย
อารู้
สักอย่างหนึ่ง เราก็กด กดแล้วก็
อ๋อ
อืม
ฮัลโหล เนี่ยนะ อยู่ตรงนี้ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
<chuckles> อ๋อ
ค่ะ อันเนี้ย เอ่อ แอปพลิเคชันตัวเนี้ยค่ะ เราเคย เราเคยนำ นำเสนอตอนช่วงที่ เอ่อ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชอะนะคะ เอ่อ
อ่า
ท่านทรงเปิดงานที่ วช.ปีที่แล้ว ท่านก็บอกว่า เออ ไปหลอกเขาก็ดีเหมือนกันนะ
<chuckles>
ซึ่งตรงเนี้ยเคยเปิดให้ท่านฟัง
อือ
ท่านบอกแล้วมันเป็นเสียงโทรศัพท์เราไหม
ค่ะ
ท่านก็ถามอะไรนะคะ
อ๋อค่ะ
เขาบอก ใช่ค่ะ เป็นเสียงโทรศัพท์เราเลย
อืม
ทั้ง Android iOS ตอนแรกอะ Android ติดบั๊ก
อืม
แล้วตอนหลังก็แก้แล้ว ตอนเนี้ยค่ะแต่
อืม
แต่ถ้าติดบั๊กอะคือ คือ Android หมดเลยนะคะ
ค่ะ
iOS ไม่เลย iOS ได้ ได้ตลอดค่ะ
อาจารย์ BeBrave ตอนนี้ตอนนี้ใช้กับนักเรียนอย่างเดียวหรือว่าประชาชนทั่วไปครับ
ใช้กับนักเรียนค่ะเพราะว่าตอนนี้จะพยายามลงไปที่กลุ่มที่เราโฟกัส
อ๋อ
ก็คือนักเรียนที่นำเรียนว่าเป็น เอ่อ สหหนึ่งโรงเรียน ชายล้วนหนึ่งโรงเรียน หญิงล้วนหนึ่งโรงเรียนค่ะ
ที่เราจะเป็น เอา เอาเป็นตัวอย่าง เอาเป็นลองลองลอง
ตอนนี้ลงไปแล้ว
ลงไปแล้ว
ลงไปแล้ว
ใช้ได้ทั่วประเทศไหมครับตอนนี้
แล้วแล้ว
ใช้ได้ทั่วประเทศ แต่จริงๆอ่ะปัญหาของเราอีกอันหนึ่งก็คือว่าถ้าโทรศัพท์ของ ของ คือเจ้าของโทรศัพท์อะค่ะ ถ้าเขาเป็น Wi-Fi เป็นอะไรเงี้ย unlimit หรืออะไรเงี้ย หรือเขา เขาก็จะใช้ได้เลย แต่ถ้า ส เขามี limit เนี่ยมันก็จะยากนิดหนึ่งค่ะ
อ๋อ จะยากนิดนึงอืม
แต่เราก็พยายามนะบอกว่า เออ อยากจะให้ช่วย ให้อะไรอย่างเงี้ย แต่แบบมันเป็นเรื่องระบบอะ
แล้วเด็กๆเขาสนใจกันไหมครับจริงๆแล้วเราวิจัยไปถึงตรงนั้นไหมครับ
ใช่
เรา เราแค่ให้เขาอะลองใช้แล้วให้เขา feedback แต่สิ่งที่เขา
อ๋อ
feedback เขาอยากได้ TikTok เออ อาจารย์ทำ TikTok อะไรเงี้ย แล้วครูก็บอกให้ทำ TikTok ครูบอกทำไปเลย เพราะว่า TikTok เนี่ย
เด็กเล่นกันเยอะ
แล้วเด็กอะเล่น โอ้โฮ ประเทศไทยอะ TikTok อันดับ หนึ่ง เลยอะ
ไม่ไม่ประกวดให้เด็กทำเลยครับ
เรากำลัง แพลน อยู่เลยค่ะว่าเราประกวดทำค่ะ
ให้เด็กทำเองให้ทำกันเอง
มันมีอีกโครงการหนึ่งค่ะ
มันจะเป็นแรงกระตุ้น
มันมีอีกโครงการหนึ่งที่ดูแลอยู่ เป็นโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมของนักเรียนอาชีวศึกษา ในเรื่องของการเคารพกฎหมาย การไม่ใช้ความรุนแรง แล้วก็การตรงต่อเวลา โครงการเนี้ย อีกอันหนึ่งอะนะคะ เราอะให้นักเรียนอาชีวศึกษา เก้า สถาบันประกวด TikTok อันเนี้ยกำลังทำอยู่กับอีกโครงการหนึ่ง ซึ่งอาชีวศึกษาที่ประกวด TikTok เนี่ยค่ะ นึก นึกถึงนักเรียนอาชีวะออกนะคะหน้าตาเขาก็จะแบบ
ครับ เขาก็จะเล่นเพื่อนเขา
แต่เขาก็จะแบบ <chuckles> แต่หน้าตาเขาเวลาเขาจะทำเนี่ย เขาก็ เฮ้ย ไม่ถ่าย อะไรเงี้ย
อ่าอ่า
มันก็ อืม น่ารักอีกแบบหนึ่งค่ะ
อ่า
อย่างเงี้ยค่ะ แต่อันนั้นคืออีกโครงการหนึ่ง
แต่ อาจารย์ในฐานะที่อาจารย์อยู่กับ อ่าอาชญาอาชญาวิทยาใช่ไหมอยากจะในเรื่องของการล่วงละเมิดทางเพศอยากป้องกัน
ค่ะ
ให้มันลดลง
อยาก อยากฝากค่ะ
ป้องกันได้
อยากฝากจริง ๆ ค่ะ ปัญหาล่วงละเมิดทางเพศ หรือแม้แต่เรื่องของข่มขืนเนี่ย ไม่ใช่ปัญหาเล็กนะคะ มันเป็นปัญหาใหญ่ คนถูกกระทำเจ็บปวด ครอบครัวก็ตกเป็นเหยื่อด้วย ส่วนคนที่กระทำอะค่ะ สิ่งหนึ่งที่ ที่จะต้อง ที่จะต้องตระหนัก เขาคือลูกหลานเรา เขาคือคนในครอบครัวของเรา เด็กเยาวชนทุกคนมีคุณค่า การที่คุณจะไปล่วงละเมิดในเรื่องเพศหรือสิทธิเนื้อตัวร่างกายอะ ผิดทั้งกฎหมาย แล้วก็ผิดทั้งศีลธรรม อยากให้เราทุกคนน่ะค่ะได้ตระหนักถึงเรื่องเหล่าเนี้ยให้มากเพิ่มยิ่งขึ้น จริง ๆ ถามว่าจะปราศจากอาชญากรรมทางเพศเลย มันก็อาจจะ อืม ไม่ใช่ แต่อย่างน้อยบรรเทาเบาบาง และที่สำคัญเมื่อ เมื่อเด็กหรือเมื่อผู้เหยื่อ ผู้ใหญ่ ผู้ชาย ผู้หญิง หรือใครก็ตามที่ตกเป็นเหยื่อแล้วจริง ๆ อย่าทำร้ายเขาถึงแก่ชีวิต เรื่องของชีวิตอะค่ะเป็นเรื่องสำคัญ เพราะมันไม่สามารถที่จะกลับมาได้แล้ว นี่คือ นี่คืออย่างหนึ่งที่อยากจะฝากอะค่ะ และเราทุกคนมีโอกาสและมีสิทธิ์ที่จะตกเป็นเหยื่อได้ตลอดเวลา อย่าคาดหวังว่าตำรวจจะต้องช่วยเราอย่างเดียว เราต้องไม่ทำตัวให้เราตกเป็นเหยื่อค่ะ การระมัดระวังเรื่องของเครื่องแต่งกาย เรื่องของทรัพย์สินเงินทอง เป็นสิ่งที่เราก็จะต้องดูแล อีกส่วนหนึ่งคือการเผลอเรอในสถานที่ที่ ที่ต้องระวัง การเข้าไปอยู่ในสถานที่อโคจรบางที่ ตัวเราเป็นส่วนหนึ่งของการตกเป็นเหยื่อได้ ป้องกันตัวเองตั้งแต่แรก มันจะทำให้เราเนี่ยเข้มแข็ง แล้วก็ป้องกันการตกเป็นเหยื่อทุกประเภท ไม่ใช่แค่อาชญากรรมทางเพศค่ะ
เรื่องของ
โชว์เลยมันคืออะไรสองสาม
นะหนึ่งสองสาม อ่าฮะ BeBrave เรามาดูกันค่ะว่า BeBrave เป็นแอปพลิเคชัน แอปพลิเคชันตัวนี้ช่วยป้องกันปัญหาล่วงละเมิดทางเพศ เปิดเข้ามานะคะ มีองค์ความรู้มากมาย ที่สำคัญที่น่าสนใจนะคะ ก็คือเรื่องของ เอส โอ เอส ซึ่งสามารถกดขอความช่วยเหลือได้อย่างเรียลไทม์ ป้องกันปัญหาล่วงละเมิดทางเพศ และไม่ให้ตัวเราตกเป็นเหยื่ออาชญากรรมด้วย มาร่วมกัน BeBrave นะคะ